สวัสดีน้องชายนะวันนี้เฮียก็มาโผล่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หมานเชียงกงนะเห็นไหม เห็นไหมนะครับสามร้อยหกสิบองศา นะครับนะประมาณนี้นะครับก็มาอีกหนึ่งรอบกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับกับที่นี่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์หมานเชียงกงนะคราวนี้เฮียก็เอาสติกเกอร์มาด้วย นะครับเด็กๆเขาที่นี่เขาต้องการนะครับเขาติดตามเฮียอยู่นะ <laughs> ก็เลยเอามาฝากคราวที่แล้วเฮียไม่ได้เอามานะครับก็ฝากติดตามด้วยถ้าใครจะต้องการของอะไรนะครับลองทักแชทเข้ามานะครับถ้าเฮียหาได้เฮียก็จะหาให้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหมานเชียงกงกาฬสินธุ์สวัสดีน้องชาย ตอนนี้เราไม่ได้ไปเข้าป่าที่ไหนนะน้องชาย เอ้ยเฮีย อ่ะสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิม นะมา เราจะมาลื้อปอกของอยากได้ปลอกแฮนด์เอาไปเก็บสะสมเล่นหน่อย นะกึ่งมือเห็นมันเลี่ยมดีอ่ะมันยังไม่มีรอยอ่ะ อ่าอ่ะลองงัดดูดิเนี่ยปลอกแฮนด์นะมันติดอยู่กับ เจ อาร์ อ่ะลองเอาหกเหลี่ยมหมุนดิหมุนข้างๆมันจะมีตัวล็อกเอามือลูบๆดู
นี่ไง
เออ อันนี้เด็กพามาด้วยลูกน้องนะ นี่ไงเห็นมันสวยดี
ล้วน
นะยุคเก้าสิบหลวมเหรอ มาดูดิ นี่ประมาณนี้ถอดสดๆเลย เจ อาร์ ปอกมันสวยดีนะ แต่ถามว่าขี่ดีไหมแสดแม่งลื่นชิบหาย
ต้องใหญ่กว่านี้อีกว่าพี่เบียร์
แต่มันแต่มันของเท่ไว้มันเท่
หลวมอีกพี่เบียร์
ไว้ก่อน ฮะเอาอีกเหรอ
ครับ
อ่าโอเค นี่ไงน้องชายเห็นป่ะบางคนก็อาจจะเกิดทันบางคนก็อาจจะเกิดไม่ทัน นะก็ยี่สิบกว่าปีละตีไปสามสิบปีไปนะ ประมาณนี้นะ มา นี่ ตัวนี้ก็เว็บ เอส นะทั้งคัน แล้วก็เลขทะเบียนหกหกด้วยสวย แล้วก็คันนี้ทะเบียนก็สวยหนึ่งหกแปดนะถ้าเป็นพวกเชื้อสายจีนนะครับเขาจะชอบเลขหนึ่งหกแปดนะคันนั้นหกหกเว้ยคันนี้เลขสวยคันนี้เลขธรรมดานะคันนี้เฮียก็จะขายยกคันถ้ายังไงลองทักเข้ามาถามได้นะครับหมานเชียงกงกาฬสินธุ์นะครับนะ จะมีอยู่สามคันเว็บ เอส นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีทะเบียนหรือเปล่าเฮียก็ไม่ได้ถามถ้ายังไงก็ลองโทรสอบถามเขานะประมาณนี้นะครับลอง search ดูในหน้า Google มีเลยหมานเชียงกง คันนี้ก็มาจากชลบุรี นะคันนี้ก็บังลมนะเขาก็ขายทั้งคันขายเป็นซากไปนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะขายเป็นซากทั้งคันนะก็ลองดูนะน้องชายหมานเชียงกง search หน้า Google ได้เลยนะเฮียก็ยังไม่ได้กลับนะเฮียก็ยังเลือกของอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นของที่เฮียเลือกไว้นะครับเดี๋ยวเฮียก็จะเอากลับเนาะอยู่ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะครับหมานเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะน้องชายนี่มาแนะนำแล้วใหญ่ใครอยากจะซื้อเป็นซากรถแล้วไปทำ ลองดูนะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับระบบไฟแล้วก็มาหากล่องระบบไฟนะครับแล้วก็ ทีนี้เฮียจะมาหา คอยนะครับ ตัวนี้เป็นคอย เอ็น เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวเฮียก็จะเอากลับนะฮะ คอย เอ็น เอส อาร์ นะครับ ตัว สองจังหวะเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับนะ หมานเชียงกงเนาะ ก็เข้าไปดูกันได้ แวะมาดูถ้าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลลองมาดูเฮียอยู่ไกลยังมาได้เลย นะ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ สวรรค์บนดินถ้าใครชอบอะไหล่มือสองแท้นะครับ แล้วก็มีเทียมบ้างนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้น้องชาย คอยไฟ เอ็น โป ตั้งแต่มาสร้างกระแสนี่เว็บ X นี่ แม่ <laughs> ดู รอยถอดไปแล้ว เฮียมาช้าไป นะ เว็บ X นะ ก็เบิ้ลตัดเพราะๆก็ย่านรอบของมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น รอบนะ คร่าวๆกับเจ้าเว็บ X คันนี้นะครับ แต่มันก็ตั้งแต่สร้างกระแสมาเบิ้ลและตัดเพราะๆนะฮะ ตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอาอะไรไม่ได้นอกจากกล่องเนาะ แล้วก็เครื่องสวยๆนะ ประมาณนี้น้องชาย ตรงนี้กล่องมัดไฟ เดี๋ยวเฮียจะสอนเทคนิคดูง่ายๆนะครับสำหรับมัดไฟตัวสตาร์ทมือสตาร์ทมือ pulser ตัวเดียวอยู่แล้วนะมันดูง่ายๆอยู่แล้ว pulser ตรงนี้เส้นเดียว นะ pulser อย่างนี้เส้นเดียว แต่ถ้าเป็นตัว R กับตัว S ดูยังไงล่ะนะ เทคนิคดูง่ายๆนะอ่ะจับเลยทัก ตัวเนี้ยมันจะมีหนังสือตัว B ตัว B อาจจะเป็นตัว R นะครับ ตัว A จะเป็นตัว S นะ มัดไฟตาเท้านะสำหรับพวกตระกูลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะตัว R กับตัว S นะก็ประมาณนี้น้องชาย แต่ใช้ด้วยกันได้นะแค่ ถ้ามันจุดระเบิดผิดแล้วก็แค่กลับซ้ายควยขวาขวาไปซ้ายนะ pulser เนี่ย pulser ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นนะกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะไม่งั้นก็กลับแถบแม่เหล็กก็ได้ แต่กลับแถบแม่เหล็กเนี่ยเองต้องจำให้ดีนะถ้าจับกลับผิดนะก็เสร็จเลยเหมือนเดิม นะแต่ถ้ากลับสายไฟมันก็จะชัวร์กว่านะครับนะก็แล้วแต่เทคนิคใครละกันจะกลับ pulser กลับแบบไหนนะอ่ะก็ประมาณนี้นะน้องชายตรงนี้มัดไฟ